คู่หูคู่งาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับรายการ
คู่หู
คู
คู่งาม
่งาม วันนี้เขาบอกเลยว่า
ค่ะ
ถ้าบ้านใครอยู่แล้วไม่รวยสักทีแก้ยังไงดี
เรามีคำตอบ
มีให้แน่นอนวันนี้พี่กล้วย
ค่ะ
จัดมาหลายคนอย่างแรกเลยคนก็บอกว่าอยู่ไม่รวยเพราะไม่ขยันทำงานจริงไหมจริง
ค่ะพี่ดิน จริง
อันนี้นอกเรื่องดวงก่อนเลย
สำคัญเลยคนเรานะคะอย่าแต่อย่าสักแต่คอยวาสนา
ใช่ อืม
อย่าสักแต่พึ่งดวงเป็นหลักต้องพึ่งแรงกายแรงใจเหงื่อออกเมื่อไหร่ได้เงินเมื่อนั้นนะคะคุณขา
ใช่ อย่างที่เขาบอกว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอันนี้จริงเลย
มีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา จริงค่ะ
ถ้าคุณมัวแต่อยู่ในบ้านวาสนาไหนจะ มาหาคุณน่ะ
ใช่ค่ะ
หรือสมัยนี้วาสนาอาจจะมาก็ได้นะถ้าคุณขยันทำอยู่ที่บ้าน
ขยันทำงาน
ออนไลน์นะโลกออนไลน์สมัยนี้มันแต่ก็ต้องขยันอยู่ดี
ค่ะ
นะดังนั้นจะทำอะไรต้องเริ่มที่ตัวคุณนะอ่ะแต่สมมุติว่าพยายามทำก็แล้วอย่างนู้นก็แล้วอันเนี้ยเราต้องมาแก้กันที่ดวง
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาแก้ให้พี่กล้วยไม้ช่วยแก้นั่นเองแต่มีหนึ่งสิ่งครับที่คุณสามารถแก้ได้ตรงจุด
ค่ะ
อยู่แล้วรวยอย่างแน่นอนถ้าอยู่แล้วขยันลงมือทำโดยโดยเฉพาะเกษตรกรไทย
ฆาตกรรม ค่ะ
จัดให้เลยครับตรงหน้าผมสำหรับ ยี่สิบ สายแรกวันนี้กับผลิตภัณฑ์งามของเราทั้งงามหนึ่งและงามสอง ยี่สิบ สายที่บอกไปโปรโมชั่นวันนี้
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ทั้งคู่ไปยังไม่พอครับถ้าซื้อสองชุดเราแถมให้อีกหนึ่งชุดรวมเป็นหกขวดทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ค่ะรีบโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก นะคะหรือแอดไลน์นะคะ
ครับ
แอดไซน์เกษตรงาม
อือหือ
ซื้อสองชุดแถมฟรีหนึ่งชุดเฉพาะยี่สิบสายต่อวันเท่านั้นรีบโทรมาเฉพาะช่วงนี้นะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะคุณลูกค้า
ถูกต้อง ไม่ว่าที่บ้านของคุณนั้นจะปลูกเป็นพืชหลักพืชหลักก็พวกข้าวมันสำปะหลังอ้อยผลไม้ไม้ผลใดๆได้หมดรวมไปถึงพืชรองก็ได้ผักสวนครัว
พืชรอง ค่ะ ค่ะ ผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้กระถางได้หมดเลย
ไม้กระถางจัด ได้หมดเลยนะครับผสมจะผสมน้ำได้ไหมได้
ได้
ผสมอย่างอื่นแต่จริงๆของเราดีทั้งคู่ไม่ต้องผสมแล้วฉีดพ่นเลยได้ไหม
ฉีดพ่นเลยก็ได้
หรือผสมน้ำอย่างที่บอกว่าเราเคยมีมีหลักการใช่ไหมว่า
ค่ะ
ถ้าพืชหลักน้ำสิบซีซี
สิบ น้ำงามใส่งามไป
เออ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพืชหลักนะคะพืชรองห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ
ยี่สิบลิตร จดเลยนะจดเลยนะอันนี้
ใช่ค่ะ เวลาการผสมนะคะ ผสมงามสองก่อนเสมอนะคะ ใส่งามสองละลายกับน้ำก่อน
อ่า
ตามด้วยงามหนึ่งนะคะ เคล็ดลับ
อันนี้เคล็ดลับบอกเลยนะครับฉีดพ่นซึมเร็วภายในหนึ่งนาทีเห็นผลในการครั้งใช้ครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ หนึ่งนาทีเท่านั้น ใช่ค่ะแก้ปัญหาทุกอย่างให้ตรงนี้แล้วนะคะ
เป๊ะปังมาก
ปัญหาพืชไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชใบเหลือง
ถูก
พืชโตช้า เป็นเชื้อราหรือแมลงรบกวนนะคะ
อ่า
เราแก้ปัญหาให้ครบเลย งามหนึ่ง ใบเขียว เขียวทนเขียวเร็วเขียวไวไร้โรคแมลง
ถูกต้อง
งามสอง ติดดอกดี บำรุงต้นออกผลขั้วเหนียวที่สำคัญบำรุงดิน ดูดซึมไวภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น
อ่ะย้ำแล้วย้ำอีกว่าหนึ่งนาทีนะครับอ่ะดังนั้น
ค่ะ ที่นี่ที่แรกที่ได้ลิขสิทธิ์มา
ที่นี่เปิดตัวที่นี่นะอย่ารอช้ารีบโทรมาด่วนๆหรือ ไลน์ แอดก็ได้ครับแอดเกษตรงามนั่นเองมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าหลายคนรอดูแล้วหลังจากได้ได้ดูรายการไปหลายคนบอกว่าโอ้ยอันนี้จดไม่ทันแม่หมอวันนี้ช้าๆหน่อยได้ไหมได้
ค่ะพี่ดิน ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราจะปรับปรุงจะปรับปรุงช้าๆเราจะถามทุกคนว่าจดยังจดยังเอาให้ชัวร์นะวันนี้ครับเรื่องบ้านที่ผมเกริ่นไปว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมทำงานก็ไม่รวยสักทีอยู่แล้วร้อนทะเลาะกับคนในบ้านมันมีวิธีแก้ไหม
มีค่ะ
เรื่องแรกที่เราเตรียมมาเรื่องอะไร
เรื่องแรกที่เราเตรียมมาก็คือฮวงจุ้ยบ้าน
เออฮวงจุ้ย
หลายคนเนี่ยโทรมาหลังไมค์ว่าสร้างบ้านไปแล้ว
ยังไงดี
ทำยังไงดีเพราะเราบอกไปหมดแล้ว แต่ว่าแก้ไม่ได้
อืม
อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าคนมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แก้ไม่ได้แล้วนะคะ จะย้ายที่อยู่ก็ย้ายไม่ได้แล้วอันดับแรกเลย
ทุบทำไมไม่ได้
ทำความสะอาดบ้านนะคะ
อย่างแรกเลย
ตื่นเช้ามาเนี่ยทำความสะอาดบ้านก่อน กวาดขยะถูพื้นเก็บของให้เป็นที่เป็นทางพับที่นอนพับผ้าห่มนะคะ
อืม ครับ
ให้ดูสะอาดตา ดูแล้วฮวงจุ้ยจะเปิดนะคะ ขยะเก็บออกสิ่งเข้าคนที่เข้าบ้านไปต้องส่งกลิ่นหอมฟุ้งนะคะ กลิ่นตลบอบอวนขยะเนี่ยไม่ได้นะคะ
อ่า
อันดับแรกเลยนะคะ บริเวณบ้านต้องสะอาดเรียบร้อย
อืม
อันดับที่สองมาที่ห้องนอน
ห้องนอนยังไง
ห้องนอนนะคะ ตื่นมาแล้วเนี่ยต้องพับผ้าห่มนะคะปูที่นอนให้ตึง
อืม ต้องตึงด้วยเหรอ
ต้องตึงสำคัญเลยนะคะ กวาดให้เรียบร้อย
ปัดฝุ่นอะไรก็ว่าไป
ปัดฝุ่นให้เรียบร้อย ถ้าชุดที่ใส่แล้วอยู่ในห้องนอนต้องเอาออกในวันต่อมาเลยนะคะ อย่าหมกชุดหมกสิ่งของใช่ค่ะ
หมายหมายถึงชุดที่เราใส่นอนนั่นเหรอ
ไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาอยู่ในบริเวณห้องเขาจะมี
อ๋ออ๋อ
โต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าตะกร้าผ้าที่ใส่แล้วใช่ไหมคะพี่ดิน
อ่า อืม
มันจะเกิดปัญหาสิ่งปฏิกูลใช่ไหม เราก็เลยให้เก็บออกตอนเช้าหรือแบบมีการวางไว้อีกที่หนึ่งหรือพับให้เป็นระเบียบหรือหาหรือหาอะไรปิดไว้อย่าให้มันส่งกลิ่นนั่นเองนะคะ
อ๋อ เป็นที่เป็นทาง อ่าแต่ผมเชื่อผมใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานเลยว่าหลายคนน่าจะเหมือนผมอย่างแน่นอนตื่นมาโอ้ยมันไม่ทันแล้วจะไปทำงานถอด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 เสื้อโยนลงที่ไหนครับบนเตียง
ค่ะ ค่ะ
พรึบถ้าให้ดีหน่อยเอาผ้าเอาผ้าห่มปิดซะเลยเดี๋ยวตอนตอนเย็นมาใช้มาใส่นอนตอน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะอันนี้อันนี้ฟังไว้ก่อนคือมันก็ดีในแบบสุขลักษณะของตัวคุณเองด้วยนะครับอันนี้เก็บที่นอน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะผ้าเสื้อผ้าใส่แล้วไว้ไหนตะกร้าผ้า
ตะกร้าผ้า
เรื่องตะกร้าผ้าอะไรอย่างนี้การจัดวางโดยเฉพาะถ้าเป็นคอนโดเป็นหอพักอะไรวางตรงไหนดีพี่ถ้าเป็นตะกร้าผ้าอย่างเงี้ย
ต้องวางไว้บริเวณมุมนะ มุม มุม
อืม
มุมไหนก็ได้ เหมือนคอนโดเนี่ย ถ้าเราจัดวางมันเป็นพื้นที่ห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ อืมใช่
ตะกร้าผ้าที่ใส่แล้วต้องวางใกล้ไม้ถูพื้นถังขยะ จัดหมวดหมู่ให้เขาเลยว่าตรงเนี้ยเป็นของที่ทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ เอาไปวางไว้ด้วยกันเลย
ใช่ไว้ด้วยกันเลย
ถังขยงถังขยะ
วางไว้ตรงนั้นเลย แถวแถวเดียวกัน หมวดหมู่
อ่าถ้าเป็นห้องห้องสี่เหลี่ยมเป็นห้องสตูดิโอแบบไม่ได้มีแบ่งหลายๆห้องมีหนึ่งห้องที่นอนตรงนี้มุมนี้ก็เป็นไม้ถงไม้ถู
เดียวกันมุมเดียวกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วสมมุติใครที่ห้องแคบไงพี่
ค่ะ
เอาวางใกล้ประตูได้ไหมอันนี้ถามก่อน
ได้ไม่มีปัญหา
เอาไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเกี่ยวกับฮวงจุ้ยห้ามวางตะกร้าไว้นะ
แต่ไม่ใช่ว่าวางวางวางไว้ตรงประตูนะไม่ได้นะ
เออขวางเปิดไปได้
มุมประตูนะได้มุมประตูได้
เออมุม
แต่ว่าถ้าตรงประตูเลยเปิดไปถึงปุ๊บ ก็คือเจอเสื้อผ้าเจอกวาดไม้กวาดไม่ได้นะคะ
อืม
ผิดหลักฮวงจุ้ยนะ
เออ
ทรัพย์ดีก็ไม่เข้า ทรัพย์ที่ไม่ดีทรัพย์ที่ไม่ดีก็ออกไม่ได้
ไม่เข้า
ไม่ได้นะคะ
มันเหมือนขัดขวาง
ขัดขวางไม่ได้เลยนะคะ
ขัดขัดขวางการเข้าการออกของคุณด้วยเอาจริงๆแล้วเวลาใครเปิดมาห้องแล้วเปิดมาเจอกองผ้าเลยมันก็ไม่ควรนะ
ใช่ค่ะ ไม่ควรมันดู
มันก็เออมันดูไม่สะอาดนะเพื่อนมาเที่ยวห้องใช่
มันดูไม่สะอาดตา สิ่งส่งกลิ่นมันก็ไม่ดีนะคะมันกลิ่นห้องกลิ่นบ้านเนี่ยต้องหอมต้องสดชื่น
นะ เออ ใช่ใช่ใช่
ต้องเฟรชนะคะสำคัญเลย
อ่าเปิดมาเจอกางเกงในเอ้ยของใครเนี่ยตกใจไม่ได้นะ
ใช่ อันดับสอง
จ้ะ
ห้องครัว
เออ
พวกกินจานไม่ล้างอะเนี่ย
อืม
ชอบ
หมกไว้ก่อน
วางทิ้งไว้หมกไว้ก่อน ล้างน้ำไว้ก่อนแล้วก็วางแช่เนี่ย
อืม
ไม่ดีนะคะ
อืม
กินเรียบร้อยแล้วก็ต้องล้างเลยนะคะ
ล้างเลย
ถึงจะดี ใช้เตาแก๊สเสร็จ
อืม
เช็ดกวาดเช็ดถู
อ่า
ให้มันเกลี้ยงเกลานะคะ เตาแก๊สต้องไม่มีสิ่งปฏิกูลไม่มีคราบน้ำมัน
ครับ
ไม่มีคราบอาหารนะคะ เศษอาหารต้องไม่ติดนะคะ
อ่า
ที่สำคัญนะคะ
อืม
เตาแก๊สกับน้ำเนี่ยต้องวางห้ามขนานกัน
ครับ เตาแก๊สกับ
นึกออก กับกับก๊อกน้ำ
กับก๊อกน้ำ
จะต้องไม่ขนานกันนะคะ
อ๋อห้ามขนานอืมอืม
สมมุตินะ เตาแก๊สอยู่ตรงนี้ น้ำต้องอยู่แบบนี้นะคะ ต้องเป็นทิศแบบเนี้ย
อ่า
ต้องวางคู่กันใช่
อ๋อเป็นทิศใช่
ต้องวางแบบมุม
เออเอออันทิศ
มุมเหลี่ยมอะ ต้องไม่ขนานกันนะคะคนละด้านกันใช่ค่ะ
คนคนละด้านหันเหมือนหันเข้าหาตรงตรงกลางด้วยกัน
ใช่ค่ะ ไม่ได้นะ
อ่า
ถ้าวางขนานกันปุ๊บ จะทำอะไรรู้ไหม
อืม
คนที่อยู่ในบ้านจะเกิดการทะเลาะวินาศสันตโล
ครับ เออเออ นั่นไงทะเลาะกันใหญ่
จะมีดวงที่ต้องแยกจากกัน พลัดพรากจากกันนั่นเองค่ะ
ครับ อืมที่พี่กล้วยพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้กินไม่ล้างไอ้นู่นนี่เหมือนพี่ไปดูห้องผมอะ <laughs> ผม
เกินไป
เออ
ไม่ได้ไปเลยนะ
บางทีล้างเป็นผมเชื่อว่าคุณก็เป็นใช่ไหมกินกินนิดเดียวไงกินจานเดียวกลัวน้ำไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรวมล้างทีเดียวเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลืองน้ำยาน้ำยาล้างไม่ต้องเปลืองไม่ต้องห่วงใช่ไหมพี่กูไม่ต้องไม่ต้องห่วงของพูดง่ายๆ
อย่าห่วงของเลย
เออ
ของเนี้ยมันเป็นสิ่งปฏิกูลนะคะ กินเสร็จล้างให้เรียบร้อย
เออ
ที่สำคัญนะคะ จานเปียกเนี่ยเขาไม่ให้ทานนะ เขาให้ทานจานที่มันสะอาดแห้งนะคะ
เออ
สำคัญ เห็นไหมบางคนติดทิชชู่มันต้องเช็ด
อ่าอ่า
จานต้องผึ่งให้แห้งก่อน จานเปียกเนี่ยอย่ากินนะ
ใช่
กินไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะ
ไม่ว่าจะคุณจะไปที่ไหนนะคะ กินช้อนกลางจานเปียกเนี่ย
เห็นเขาเพิ่งล้างมาใหม่ๆอย่างนี้เออ
ไม่ได้นะคะหนึ่งเลยตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือสกปรก
สกปรก
อันดับที่สองเลยนะคะ แสดงว่า ถ้าคนที่คิดไม่ดีกับคุณ
อ๋ออ๋อ
ทำคุณใส่ใส่คุณเข้าง่ายมากนะ
ถ้าเขาหวังดีหวังไม่ดีนะเอามา
จบเลย
อ๋ออันนี้ฟังไว้นะฮะสองเรื่องนี้ทั้งสุขอนามัยกับเรื่องนี้ไปคู่กันเลยนะพอเป็นเรื่องใกล้ตัวแบบนี้นะพี่กล้วยนะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อมา
ต่อมาครับ
ต่อมา เรื่องผ้า
อืม
หลายหลายท่านนะคะมักจะซักผ้าแล้วก็ตาก
ครับ
ถ้ายังไม่แห้งจะไม่เก็บ
ใช่
ตากจนกว่าจะแห้ง ฝนตกฟ้าร้องยังไงก็คือฉันจะไม่เก็บ
จนกรอบ
จนกว่าจะแห้ง
จนกว่าจะแห้งอ่ะ
ผิดนะคะกลางคืนเนี่ยห้ามตากผ้านะคะ
อืม
คนที่อยู่คอนโดอยู่บ้านนะคะ
อืม
ห้ามตากผ้าเด็ดขาด
อืม
สิ่งไม่ดีจะเข้ามาในบ้าน
ครับ
ส่วนสิ่งที่ดีเขาจะดึงดูดออกไป อาภรณ์ไว้นอกบ้านตอนกลางคืนเป็นสิ่งสำคัญนะคะเคยเห็นไหม
อืม
ที่คำพูดโบราณเขาว่า
ว่า
ระวังนะ ผีเลียผ้าอ้อม ผีเลียเสื้อผ้าเนี่ยมันมีจริงนะคะ ถ้าใครที่ที่อยากเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์ดีๆ
อืม
อยากให้เงินทองเข้ามาในบ้าน
อืม อืม
ห้ามตากผ้าไว้แรมคืนค้างคืนนะคะ
ห้ามข้ามคืน
ห้ามข้ามคืน ตากให้ไม่แห้ง แห้งไม่แห้งก็ต้องเก็บมาไว้ในบ้าน ต้องมีราวไว้ในบ้านพักไว้ไว้นะคะ
อ๋อ
หรือบางคนที่ถือว่ายังไม่ใช้ ฉันจะตากไว้จนกว่าฉันจะเอามาใช้เอามาสวมเนี่ย ลองไปทำใหม่ดูปรับใหม่ดูนะคะ
ลองไปทำใหม่ แน่นอนแล้วว่าคือถ้าคุณอ่ะผมพูดในแง่ของของหลักหลักสุขอนามัยอันนี้พูดบ่อยหน่อยนะ
ค่ะค่ะพี่ดิน
คือพอถ้ามันแขวนไว้ข้ามวันข้ามคืนไอ้นั่นก็ปลิวฝุ่นมันก็จะมาสะสมมาสะสมอยู่ในเสื้อของคุณนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะแต่นี้ที่พี่กล้วยพูดมาแน่นอนครับใครทำบ้างหนึ่งนี่เลยครับตากไว้นะครับไม่แห้งก็วางอยู่อย่างนั้นแหละฮะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้หน้าฝนด้วยไงก็เลยแต่ถ้าเลือกได้ไปอบไปอบ
ใช่ ตาก ค่ะ
เอามันหมาดมาเก็บเข้าก่อน
ใช่
ฝนตกก็ลากเข้าห้องก่อน
มี เขาเรียกว่าแขวนไม้แขวนอะราวเล็กๆอะเอามาแขวน
ราวเล็กๆเอามาผึ่งมาพักก่อนได้
ใช่มาผึ่งมาพัก เอาแสงจากแสงนีออนก็ได้นะ
อ่าหรือถ้าให้ดี จะซักผ้าตากเอาแต่เช้ามันจะได้มีเวลาทั้งวันใช่ไหมทั้งวันเลยไม่ควรซักกลางคืน
ใช่ค่ะ ไม่ควรเลย
ไม่ควรเลย
นอกจากจำเป็นจริงๆ
อย่าหาทำหรือถ้าแบบไม่สะดวกจริงๆอ่ะถึงค่อยทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
เชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนซักกลางคืนเยอะผมเห็นเลยที่คอนโดผมมาเพียบเลยแน่นอนคนทำงานแบบกลางวันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเลือกได้เสาร์อาทิตย์ซักกลางวันตากเสร็จเย็นเก็บ
ใช่ ค่ะ
จบอันเนี้ย
พี่ซักพี่ซักกลางคืนนะ
แฮปปี้ไป
พี่อะซักกลางคืน แต่พี่ไม่ตากเลยข้างนอก
เก็บไว้ก่อนเงี้ยเหรอ
ผึ่งในห้องนั่นแหละ
อ๋อ
เปิดไฟเอา
พึ่งไฟแสงนีออนเงี้ยเหรอ
เปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมเอา ไม่จะ ไม่เอา
<laughs>
ไม่ตาก อืม อันนี้คือวิธี วิธีหนึ่งที่แบบสำหรับคนที่แบบอยู่ห้องเล็กๆ
อ่า
คอนโดอะไรแบบเนี้ยได้
อ่า และสำหรับคนที่มีความเชื่อด้านนี้
หรือ ใช่ หรือใครที่แบบมีงบหน่อย
เออ
หรือแบบมีเครื่องอบลมร้อนก็อบเลยพับเลย
อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องที่อบแห้งเลย
ใช่ค่ะ พี่อบเลย
ไม่ต้องรอแดดกันแล้วอ่ะเสร็จเลยอันนี้สะดวกดีนะแต่มีราคาหน่อยแต่ผมว่าคุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ดียุคนี้นะมามีต่อไปไหมเรื่องต่อไป
ต่อไปห้องรับแขก
ห้องรับแขก
ห้องรับแขกจะเห็นว่าเวลาเรา เวลาแขกไปใครมาเนี่ย
ครับ
เราต้องเอาน้ำไปเสิร์ฟ
ใช่
และบาง บางท่านเนี่ย โต๊ะเนี่ยวางน้ำแล้วเป็นดวงลอยกลมๆเลย
ใช่ลอย
หรือแบบที่รองแก้วเนี่ยไม่เก็บ วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวเวลาคนมาใช้ใหม่
อืมเดี๋ยวใช้ใหม่
ไม่ได้นะคะ น้ำเนี่ย แขกไปใครมาต้องเก็บนะคะ แจกันห้องรับแขกไม่นิยมให้ใส่น้ำนะคะ
อืม
ไม่ดี พลังงานดูดไม่ดีนะคะ
อ่ะจดคุณพ่อคุณแม่ที่เคยบ่นว่าจดไม่ทันย้ำนะครับแจกันห้องรับแขกไม่ควรมีน้ำ
ค่ะ ไม่ควรมีน้ำ
ดังนั้นก็คือถ้าเป็นแบบของประดับก็ควรเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้
ดอกไม้แห้ง
ดอกไม้เทียมอืมใช่
ใช่ค่ะ หรือเขาใส่ โอเอซิส อะค่ะ โอเอซิส เห็นไหมที่ดูดน้ำอะใส่ได้นะใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ที่เป็นก้อนๆนะคุณ
แต่ถ้าให้น้ำลอยเป็นเทือกเลย แล้วก็ใส่ปักปักปักไม่ได้นะคะ
ไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย
ไม่ดีนะตามหลักฮวงจุ้ยไม่ดี ที่สำคัญเกิดเพาะยุงลายด้วยนะ
อ่ะเห็นไหม
ตามหลักวิทยาศาสตร์อะ
มันเกี่ยวกันหมด
ใช่
ช่วงนี้ไข้เลือดออกโอ้โหระบาด
เยอะระบาดเยอะมาก
มายิ่งกว่าโควิดแล้วนะคุณดังนั้นอันนี้สำคัญมากๆน้ำในห้องอ่ะถ้าไม่ใช่ตู้ปลาหรืออะไรจริงๆอ่ะเทออกทั้งหมดดีกว่าใช้โอเอซิสอย่างที่บอกไปหรือเป็นดอกไม้แห้งดอกไม้ปลอมอันนี้สวยเหมือนกันตามหลักฮวงจุ้ยดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ฝากไว้นิดนึงนะคะ
จ้า
ที่สำคัญนะคะ ใครอยากให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ย ผลิตผลของคุณได้กำไรงอกงาม
เออ อ่ะ
ปลูกผักไปแล้ว ผักรสชาติไม่อร่อย แมลงกวน
อุ้ย
ใบเหลือง
อ่ะ
แนะนำเลยนะคะ ตัวช่วยดีๆอยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้วนะคะ
จัดไปครับ มาเลยครับผมปามพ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 ามจัดไปครับคู่นี้งามหนึ่งและงามสอง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นสรรพคุณก็อย่างที่พี่กล้วยบอกไปนะจัดหนักจัดเต็มได้ทั้งใบเขียวผลดกรสชาติดีดินไม่เสียดินไม่เปรี้ยวต้องคู่นี้เลยครับงามหนึ่งและงามสอง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นย้ำอีกทีว่ายี่สิบสายแรกของวันนี้นะครับโทรมาก็ได้โทรมาในระหว่างรายการก็ได้หรือจะเป็นหลังรายการพักเบรกก็จัดให้เช่นกันครับวันนี้ครับหกขวดเอาไปเลยฮะเต็มเต็มสามชุดด้วยกัน สองพันสี่ร้อย บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ตกขวดละ
ใช่
สี่ร้อย บาทเองนะคะ
ถูกต้อง
คุณไม่ต้องไปหาปุ๋ยเคมีปุ๋ยเกล็ด หรือแบบยาฆ่าแมลงเรารวบรวมทุกอย่างมาใส่ในคู่นี้คู่เดียวจบทุกปัญหาเลยนะคะ
ขนมา ให้คุณเลย
ที่สำคัญ
จ้ะ
งามหนึ่งงามสองใช้ได้กับทุกพืชเลยนะคะ ทางการเกษตรสารพัดพืชเลยค่ะ
สารพัด
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ พืชไร่ข้าวมันอ้อยนะคะข้าวโพด
อืม มา
ผักสวนครัวทุกๆอย่างฟักแฟงแตงโมใช้ได้หมด
ชัยโยโหฮิ้วแน่นอนครับผมผมบอกเลย
ใช้แล้วชัยโยโหหิ้วเพราะผลิตผลดีขึ้นงอกงามขึ้นด้วย
ชัยโยแน่นอน ดี น้ำหนักดีไม่ได้แบบว่าดีแต่น้ำหนักแล้วรสชาติแย่ไหมไม่
ใช่ค่ะ ไม่
อันเนี้ยจัดเต็มมะนาวอ่ะลูกใหญ่น้ำเยอะเปรี้ยวปรี๊ด
เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดนะ ไม่ใช่หวานนะ
เอออันนั้นผิดนะ
ฉีดแล้วมะนาวไม่หวานนะคะเปรี้ยวจี๊ดนะ
<laughs> ไม่หวานไม่ต้องกลัว เปรี้ยวจี๊ดถูกใจอย่างแน่นอนครับดังนั้นจัดไปครับไม่มีผิดหวังแน่นอนลงทุนคุณลงทุนน้อยแต่คุณได้กำไรเยอะไม่ชอบแล้วไงนะ
ค่ะ ใช่
นะจ๊ะอย่าลืม
โอ้โห หลังไมค์มาบอกว่า
เออเออ
มีแต่คนถามหาแม่หมอกล้วย
อืม
แม่หมอกล้วยว่างไหม อาจารย์กล้วยว่างไหมจะดูดวงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดวงใครที่สะดวกโทรมาก็คือโทรมาดูนะคะ
ใช่
แต่ต้องผ่านรายการเท่านั้น
ถูกต้อง
ใช่ ดูกันผ่านรายการสดๆเลยนะคะ
นะ
ที่สำคัญใครอยากดูดวงโดยไม่ต้องรอคิวนะคะ
อ่า
แต่ตอนนี้เรียงคิวนิดนึงเพราะว่าคนสั่งผลิตภัณฑ์งามเยอะมากนะคะ
ใช่
ขอกรุณารอนิดนึงใจเย็นๆนะคะ
รอก่อนนะ
ไม่ต้องกลัวแอดมินเขาจดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใครถามอะไร
เดี๋ยวถ้า ถึงคิวดู พนักงานของเราทีมงานของเราจะโทรไปให้ดูกับแม่หมอแน่นอนนะคะ
แน่นอน
ไม่ยิงนะคะดูให้แน่ๆดูไม่ทันขอโทษจริงๆนะ
ไม่ยิง ไม่ยิงแต่ดูไม่ทันแป๊บหนึ่ง นะครับนะ
พยายามจัดวางให้ทัน ใช่ค่ะ
ใช่ หรือใครที่แบบว่าอยากจะฝากเรื่องฝากคำถามไว้ก็ได้เลยครับที่
ค่ะ
ไลน์ แอดนั่นเองแอดเกษตรงามคุณพิมพ์มาเลยชื่อวันเดือนปีเกิดเกิดปีไหนเกิดตกฟากตรงไหนเอาละเอียดเลยก็ได้
ค่ะ ละเอียดก็ได้
ตามไปถามคำถามมาเลยอันนั้นน่ะคุณก็จะไม่ต้องหงุดหงิดกับเวลาโทรมาแล้วไม่ติดสักทีสายเยอะไงแต่พิมพ์มาเดี๋ยวได้อ่านอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ หลักสำคัญนะคะ คนที่ดูวันเดือนปีเกิดไม่ต้องมาหลอกแม่หมอนะ
อืม
ส่งวันเดือนปีเกิดจริงๆมานะ ถ้าท้าทายเรื่องนี้นะ จัดให้แน่
คุณคุณโกรธอะไรปะเนี่ยคุณ
ใช่ เพราะว่ามีคนส่งแบบปลอมๆมาด้วยนะ แบบส่งปลอมๆมันไม่ได้นะ
อ่า
คุณอยากดูต้องส่งวันเดือนปีเกิดจริง
ครับ
ไม่บอกวันเดือนปีพศก็ได้ ส่งวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
ขึ้นข้างขึ้นข้างแรมเดือนเท่าเดือนไหนปีนักษัตริย์อะไรแค่นั้นก็ได้
เอาของคุณ
เอาที่ความสบายใจของคุณนะคะ
ยา
อย่าตั้งสมมุติไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
เจอหลายๆท่านแล้วนะ
อ่ะ
ไม่ดีนะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราให้แม่หมอไปสงบสติอารมณ์ก่อนตอนนี้จะหัวร้อนซะแล้วนะฮะ
ไม่หัวร้อน
ดังนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องฮวงจุ้ยก็ยังมีต่อนะ
ได้ค่ะหิ้งพระยังไม่ไปเลยเดี๋ยวมาเจอกัน
ไป เออ ช่วงหน้าครับ
ห้ามพลาดค่ะ
คู่หูคู่งาม